ไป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 
พี่เฉยพี่เฉยซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อย
เขากลับขึ้นเขากลับขึ้นเขานะ
เอ้า
กลับขึ้นเขากลับขึ้นเขา
มันรู้ดีนะ
พี่เฉยไป
อยู่ใต้หอเลยพี่ตอนเนี้ย
แม่งก็ลูกซองยิงอ่ะ
ไปติดติด
พี่เฉยลงพี่เฉยลง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหลบไม่ได้มันติด จุนระวัง กูขอออกก่อนเดี๋ยวกูตาย มาแล้วจุนแบ็คขึ้นมา
อะไรนะที่อุ้มตอนแรกแท็กดำบอก
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
เหลือเงินครับ
นี่ภาระปะเนี่ยนี่ภาระปะเนี่ย
โอ้โห พูดอย่างนี้
ใช่เหรอใช่
แต่ไม่มี taser นะ
ไม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวบอกจุด
แค่บอกจิต นี่ไงไม่ใช่
เป็นเคสเบอร์
เดี๋ยวฟ้ามีพี่เดี๋ยวฟ้ามี
ที่ไหน
แท็กสีฟ้าแท็กสีฟ้า ทาง
เป็นปะใช่ปะ
ใช่แท็กสีฟ้ากำลังวน
ให้ไปตึกลุง
โอเค จานึจานึจานึ
เจอละเจอละ ใครดักข้างล่างก็ได้นะหรือไม่ก็ดักไปดักเหินเขียวอ่ะเอาไปเหินเขียว
ขึ้นขึ้นเหินใหญ่นะ ลง บนไฮเวย์
ดนตรีต้องมาแล้วจุนดนตรีต้องมาแล้ว
นะ
ดนตรีเหรอครับ
ดนตรีแบบตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหนพี่
แบบ
อยู่บนไฮเวย์ทางไปสามล้านอ่ะ
ตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น
ไปไปไป
drop drop ไปข้างซ้ายสเตเดียม
เลี้ยวไปทางสเตเดียม
ใช่ใช่
วนกลับไปทางแถวโรงเหล็กแน่นอนเลย
ใช่ใช่ใช่วนไปทางแถวนั้นทางที่โพเหล็กอะ
เฮ้ยใครมาปัดท้ายเราวะ
เฮ้ย
อันจะไปอุตสาหกรรมนะ
อุตสาหกรรม
ตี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 
นี่นะคลองหลังสอนอคลองหลังสอนอล้างน้ำ
คุณรู้ได้ไง
หน้าไปทางไอ้นี่นะทางสอนอ
สนอ
สนอพูดเนอะสองรอบ
สนอ เขากินน้ำลายไม่ทันไง
ไปทางเขื่อนระเบิดอ่ะตอนเราโดดลงมาเจอ
เขาบอกลูกชิ้นปลาระเบิดเขาหิวแน่
ยาวนะ
เย้
นะขวาเข้าร่อง
ขวาเข้าร่อง
ขวา
จะมีคนวอดา
ไม่มีหรอก ยกเว้นถ้าหนูพูดวอลแล้วจะโดนแน่
มันจะจบแล้วอ่ะ
สะพานนะ ลงไฮเวย์โรงพยาบาล
ทางไหนครับ
ข้างล่าง
อ่าผมเจอผมเจอผมเจอ
วน วนไปทางสามล้าน วนอีกรอบนึงขึ้นยาขึ้นยา
ว้าว
กลับไปปล้นหลังสอนอ บ้านปล้นหลังสอนอวนกลับ
มีสอง
เราน่าเจอ
จีจีกินหนึ่ง
สอนอนะตอนนี้ ตรงยาว เออเขาชนเขาโดนชนอยู่ข้างแลนด์มาร์กนะ
เสียงไรมาจากไหนวะ
ตรงยาว
งง
ปูนะ
ไปไป
เลี้ยวขวาหน้าตึกปูน เลี้ยวซ้ายหน้าตึกสี่
เราได้ เราได้แน่เราได้แน่เราได้แน่เอ้า
สาราจี
เชี่ยหลบคนแรง
จะถึงเป็นตึกลุง
จะจบแล้วพี่
เลี้ยวหน้าตึกลุง
ใช่เราก็จะถึงเคสแล้วเหมือนกัน
ตึกลงตึกลง
น่าจะดีจีอุ้มนะยาว ดีจีอุ้มดีจีอุ้มเป็นชุดขาวนะ ตลอด
โอ้ความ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 
เอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกไหมโอ้โอ้
โอ้แดงเลยต้องลงซ่อมก่อนนะก่อนเอาก่อนเอาใหม่
ขึ้นเขานะเข่าซ้าย
พักก่อน
แลบเขาแลบ แลบซ้าย สวยจัด
จีเอ็มขับโคตรแรง
แต่ขาวน่าจะรถญาติศพนะ
ข้างหลังเขาชนกันบึ้มบั่มซัมเบ้
ซ้ายหลังแตกแล้วนะ
ถ้าเกิดตามไปแล้วญาติเขาน้อยแล้วเราตามไปเยอะก็โถมเข้าไปเลยนะครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ญาติญาติศพคนนี้เลยตรงเนี้ย
เพลงต้องมาละ
ญาติเราเยอะ
มันกำลังจะได้ละ
เออถ้าเกิดที่ญาติที่บ้านเขาเยอะ
ไป
ก็ไม่ต้องเฝ้าแต่ถ้าเขาน้อยอ่ะก็ตีไปเลย
ไป
โอ้
ลองชน
บึ้มบั่มซัมเบ้อตรงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่เขาไม่จอดเขาจอดซ่อมไปเลยไปเลยไปเลยเหลือซ้ายหน้าขวาขวาหลัง
เรือซ้ายนะ
เดี๋ยวสายหน้ารอเดี๋ยว
ไปเลยไปเลย
ฝาหลังฝาหลังแต่งแล้ว
เหลือขวาเหลือซ้ายหน้าเราเดียว
ให้ญาติเขาเล่นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คอีกทีนึง
ญาติเล่นก่อนครับตำรวจปล่อยญาติเล่นก่อน
เพลงมาจุนมาเพลงมาจุนเพลงมาจุนจุนเพลงมาเลยจุน
ปล่อยญาติปล่อยญาติเขาชนเลยปล่อยญาติเขาชนเลย
มาโก้ไหวมาโก้ไหวมาโก้ต้องชนมาโก้ชนนะ
ไหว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 เฉยเฉยเฉย
พังแล้วพังแล้วพังแล้วจุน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 
ลงเฉยลงเฉยยิงแล้วเฉยยิงแล้ว
สวยสวยล้มล้มตีตีชักชัก
ตื้อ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 
แต่แล้วเกมแล้วเกมแล้วเคสเลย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 
อันนี้ใครใครใครอยากทำไหมเอาเอาทำไหมไม่ไม่ทำเหรอ
ทำก็ได้พี่เดี๋ยวผมทำก็ได้
นะทำเลยทำเลยเราทำบ้างอ่ะเอเอสเอสคอร์ดไหม
ตลอแบ่งออกมาหน่อยดิเขาตีกันอยู่แถวนี้
กระเป๋าสอง
ครับตำรวจ
ใช่พาวิ่งขวามีคนตีกันครับคุณตำรวจ
สองเก้าสี่ครับสองเก้าสี่
ขอยืมมือถือหน่อยครับโอนเงิน
เคสนึงนะพี่
เอามามาเอามา
แล้วใส่บินไปเลยครับ
รถขนเงินเคสหนึ่งครับ
เจอหมออีก
ไปดู
จุนเหนื่อยไหมครับหมอจุนมาใครครับเนี่ย
มากับพี่เฉยครับ
คอระเบิดใช่ไหม
เปลี่ยนคันครับเปลี่ยนคัน
นิดนึงครับนิดนึงครับรถมันแรงครับ
จำไม่ได้พี่เช็ค
ศูนย์เคลียร์นะ
เอ๊ะจุดได้เคสแล้ววะ
หอนะครับตรง
เว้ยเว้ย
เขาเรียกว่าสติลเคส เรามาถึงจุดเราได้เคส
เลย
อุ้ยมันขึ้นเขาขวาไปอ่ะซึ่งเคสนึงอ่ะ
หรือว่าเขาฝั่งตรงข้ามบ้านดีจี
หักขึ้นเข่าไปแล้วพี่
อุ้ย
นี่ไงเห็นไหมเห็นแล้วใช่ไหมที่หนูมา
มีมี
ลงเขากำลังลงเขากำลังลงเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้าย
เขาไหนเขาไหน
ใช่สองร้อยโลไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าไปทางหน้าบ้านซาเวดอ่ะไปทางหน้าบ้านซาเวดอ่ะ
ตรงไปตรงไป
เห็นแล้วพี่เห็นจุดหมดแล้ว
เอ้ยพี่บอกไม่เห็น
เห็นเห็นเห็น เย้ฮะน่าจะไปทางน้องหน่วยหรือเปล่า
ใส่เก้าสิบน่าเลย
ใช่ครับ
จำนะ
อ่ารถปิวมาจริงมาจริง มาซาเวทเขามีปั๊มน้ำมันหรือยังอุ้ย
ที่ฮอแท็กอยู่ปะ
ใครไม่ได้ปั๊มเนี่ย ไม่มีครับเจอไม่มีเลยแต่เมื่อกี้เคสหนึ่งอะอยู่ที่นั่นอะที่บ้านดีจีอะที่สอบคนมาสองรอบ
มีรถคันหนึ่งครับ
นะ
หน้าซาเวนเมื่อกี้
เหรอแล้วตำรวจ
เพื่อนเขาบอกว่าเส้นบ้านกำลังกลับมาทางเส้นบ้านคันนะ
อ่า ที่บ้านดีจี
ไหนพี่
ขับมาทางปั๊มดีจีอ่ะ มาจากร้านหรู
เหรอ เราต้องแบบหาเวลาสุ่มหาวอโจรบ้างแล้วนะจุนเนาะ
จะเจอเหรอครับ
แบบหาวอโจรเนี่ยเผื่อโอ้โหแต่เลขเป็นหมื่นแล้ว มันจะเจอ
เป็นหมื่นเลยเหรอ
อะไรอ๋อตกใจที่เราทำอะไรกัน
กิจกรรมค่ะกิจกรรม
โอ้โห ตีกันร้านขายผลไม้
มีแย่งผลไม้
ใช่ ภาพแบบนั้นแบบไหนอะภาพแบบไหนคืออะไรวะ นั่นคืออะไรวะเราเจอน้ำมันก่อน เฮ้ยเฮ้ยหัวเราะหัวเราะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจอน้ำมันก่อน
เพลงใครอ่ะเพลงพี่เหรอ
ไม่ไม่น่าจะคันนู้นดีสวนเมื่อกี้ ดื้อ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  จืนไปเจียวกับตังค์นึง ลองอ่อยอะเอาเป็นภาพน่าจะเป็นพอหมอนด้วยส่วนหนึ่ง
ห่อแดงครับ มีเคสอยู่ในบ้านไหมครับ
ครับไม่มี
ในบ้านดีจีไม่มีเคสครับ
ไม่มี
เตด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  จืดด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 ืด ภาพแตกใช่เหรอภาพเห็นไม่แตกเน่ เป็นภาพแตกมากสองใช่เหรอทุกช่องเลยใช่ไหมมันเป็นทุกช่องใช่ปะ ไม่ใช่เป็นแค่ช่องเฉยใช่ปะ เหนียวมือว่ะ Let's go
แกก็อาเอา ไม่มีกฎหมายล่าสุดมันนึง มาก่อน
เอไหมใช่เป็น ready to eat
นี่นะคะ
พอเจอนะเป็น สี่แปด สีดำหน้าบ้านซาเบตค่ะเกือบหน้าบ้านซาเวตค่ะ
หน้าบ้านซาเบตได้ลง
ลงเขาครับ
ใช่ใช่ใช่กำลังลงเขานะลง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 ถนน
ลงไปถนนบ้านซาเวตเหรอ
ใช่ลงหลังบ้านซาเวตอะทางดินอะ
มีมีใคร
ได้
หมอไหมครับในในโทรศัพท์
เรื่อยๆเลยเป็น สี่แปด สีดำนะ
หน้าไปไหนพี่พอรู้ปะจะได้ดักให้
หันไปหน้าทางอินเวดนะกำลังขับไปทางอินเวดใช่
เส้นกินนะอ่างเจิญนึกออกปะ
อยู่อินเวดครับ
อ่าบ้านหน้าบ้านอินเวดเลยเอ้ยสวยสวยเทดดี้สวยพี่เฉยดักหน้าได้พี่เฉยหน้าค่ายทหาร
เขาเขาหึงไอ้นี่นะ
เฮ้ย
เขา
สวยสวย
ลงไอ้เนี่ยหน้าหน้าค่ายทหารนะ
หน้ากูหน้ากูน้องเย้
ลงเขาเลย
ไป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 
เฉยเฉยซ้ายหน่อย
ซ้ายหน่อย
เขากลับขึ้นเขากลับขึ้นเขานะ
เอ้า
กลับขึ้นเขากลับขึ้นเขา
มันรู้ดีนะ
อยู่ใต้หอเลยพี่ตอนเนี้ย
ก็เห็นหอละ
เอาไม่จริงเอาไม่จริงเอาไม่จริง
เรื่องขับเรื่องขับเรื่อย
เป็นดีจีนะ
ลงลงลงเส้นหลังบ้านซาเวต
ใช่ใช่ไถ่ขึ้นเขาไถ่ไถ่ขึ้นไถ่ขึ้นกินนั่งสองคน
เจอแล้วเจอแล้ว
มันคือคนนั่งนะ
หลังเอ้ยหลังซ้ายไม่แตก
ชนกัน
ล่ามันพี่ล่ามัน
ไปไหนน้องเอา
ได้หนึ่ง
เฮ้ยมันคุ้มมันคุ้ม
พี่พี่ไหลไหมขึ้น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 
เราทำได้
เขาสไลด์ลงมาสไลด์ลงมา
ไถ
ขับเบา
ไหลเขาไถเขาไถชน
เปิดเพลงคนนั้นด้วย
เขาตั้งใจให้เราชนเมื่อกี้แล้วพี่
เขาน่าจะกลับบ้านนะเป็นดีจีขับนะ
เฮ้ยไม่ คุ้มไม้กินคน
เพลงมันลุ้นระทึกไปหรอครับ
แล้วพี่เทส
เขาเลยขึ้นเขายาวๆเลยไปบ้านมันหันไปกำลังจะขึ้นไปเขาไอ้นี่เลยดีจีแล้ว
บ้านดีจีน่าจะน้อยมันเขาออกมาเต็มเลย
บ้านดีจีผมตอนแรกผ่านเห็นคนน้อยอยู่
ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกบอล
ไอ้จุดแล้วพี่เฉยค้างมาแล้ว
ที่บ้านอีกเคสหนึ่งไปไปบุกไปเลย
บ้านดีจีนะกำลังจะลงล่องตลอดตลอดหน้าบ้านตลอดหน้าบ้านรอเลยตลอดหน้าบ้านลงเห็นร่องไหมเห็นร่องไหมเห็นร่องเขากำลังไหลลงกำลังไหลลง
ขอหมอ
ไม่เข้าบ้าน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 กลับขึ้นเขานะกลับขึ้นเขาตลอดกลับขึ้นเขาขึ้นยอดเลยเขาหน้าบ้านดีจีเลยข้างหน้าเจอข้างหน้าเจอนั่นแหละยอดเขาลงไหลลงเขาไหลลงเขาไหลลง
นักรบมาหน่อย
แต่ไม่แต่ไม่ได้ผู้ใดนะดำใช่
ไอ้พวกชายชุดดำกำลังเจอ
ไหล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 
ผู้ชายชุดด
เฮ้ยมันยิงโดนเยอะแล้วทำไมไม่แตกวะ
ไม่แตกเลยอ่ะไม่แตกเลยพี่เฉย
ไม่ใช่ยิงโดนไปเต็มล้อเลยเมื่อกี้
โอ้ยมีเกณฑ์
ไม่ไหล
มีเกณฑ์หลังบ้าน
เข้าเมือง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 
หลังว่าดีจีมีเคสหนึ่งนะ
แตกปะโอเคสวยแสดงว่าไม่บัก
ไม่เล่นหรอ
เหิน
วิ่งเข้าเมืองวิ่งเข้า
เฮ้ยมันจะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้านไม่
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
บ้านเยอะไหมเทดดื้อ
เยอะไม่เยอะ
เข้าบ้านเข้าบ้านบ้านไม่เยอะบ้านไม่เยอะเราเราเยอะกว่าแล้วเนี่ย
เขาออกไปนอกบ้านกันบานเลยเมื่อกี้
ติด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 
ระวังคนครับระวัง
คนอุ้มลงลงแล้วคนอุ้มลงคนอุ้มลงคนอุ้มลงมาแล้ว
เลยพวกเราออกเลย
เปลี่ยนรถจะเปลี่ยนรถ
จุนจุนเราต้องลงจุนจุน
ตีคนนึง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 ไอ้จ้านสับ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 
เฮ้ยฮอฮอ
ไปหน่อยคนหน่อยคนหน่อย
ลงลงลง
ถอยขอโทษครับ
ระเบิดใช่ไหม
นั่นแหละครับ
ออกฮะ
ออกนะเขาออกบ้านนะเขาออกบ้านนะ
ให้ช่วยให้ช่วยให้
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้
ขอนี่มาหน่อยดิหมอหมอที่มาช่วยตีหน่อย
ไม่ต้องอุ้มเขาอุ้มเขาทำไม
ใช่รถไอ้นี่ป่ะรถศพไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ลำโบไม่มีศพ
จ้านไปสับไปสับโดนเข้าไปสับ
ไอ้ยังติดคือ
ขวานหมอสับก็ได้แม่งก็ลูกซองยิงอ่ะ
พี่เฉินพี่เฉิน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปได้มันติด จุนระวังกูขอออกก่อนเดี๋ยวกูตาย
หลานจับไปจับไปสับไปสับไป
ไปแล้วยัง
ไป
ตายแล้ว
จุนถอยจุนจุนถอยมา
ดึงศพแล้ว
ดึงศพมาให้ นั่นไงทะลุมาได้ไง
ตายแล้วนี่
หลบหลบไปเพื่อนดึงศพโอ้ยล่วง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 
สวยมากเอาเพื่อนก็หาไปทำเลย เมาหายสัตว์
เดี๋ยวห่อให้
รถกูแบะอ่ะรถกูแบะอ่ะ
เคลียร์ไว้ไหนในบ้านอ่ะ
เคลียร์แล้วในบ้านได้แล้วเจิน
โอเคมีเคสเข้าเมือง
อยู่ใต้บ้านหรือเปล่าครับพี่
เด้งหน่อยเด้งหน่อยส่งห่อไม่ได้
ชุมแล้วชุมแล้ว
เอา
อยู่ไหนอ่ะให้หมอมาขึ้นรถผมมาเอ้หมอคนที่คนที่ขับฮอเดี๋ยวพาไปเบิกฮอ
ขอซ่อมรถก่อนแล้วกันเด้อ
คนอุ้มคนอุ้มมาทำคดี
ไอ้เหี้ยยกเดี๋ยวยกนั่นเข้าไปอยู่ใต้รถทำไมกูยกรถไปอยู่ รถกูโดนท้ากูยกรถกูอยู่
ไปออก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 โอ้ย
มามาละ
ตลอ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 
ก็ข้าม
อย่าแย่งกันออกอย่าแย่งกันออก
ยา
พี่เอ็นอยู่ไหน
เป็นไงเป็นไงสองคนแล้
ใช่ใช่ใช่แต่รถเราโดนทับอ่ะเมื่อกี้
ว
ทับเราแบนน่ะ